สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า มึงหมอกมืดด้วยจ้า ไปส่งลูกจ้ะพูดลูกซะ หมอกเย็น ยามมาเช้า สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อแสงจ้ะ <laughs> เพราะว่าดิ่มมะ แล้วก็มีซองไฟจ้ะ ซองไฟสายพร้อม ไปลูกเดิน เออ เก่งวิหลาสิซองไฟ อะ เออ <laughs> มันสิซองไฟสาย รถโนรถถึงเห็น เออเขาเห็นอยู่ เออเขาเห็นอยู่ <laughs> รถเขาเห็นอยู่ <laughs> เห็นวะเห็นว่าเส้นนะ ไฟส่องเสือ <laughs> ใส่เสื้อแสง มีอยู่เด้ออยากกะกะอยู่ในกระเป๋าเด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นเย็นเพิ่นก็ใส่ให้เอาไปนำ ใส่แสงนี่คือใส่เสื้อแสง ไปล่อรถ
Bara på sidorna jag kan.
เออ
För de här tuxarna.
ลูกชาย Rattana กับพุ่น แวบแวบแวบอยู่พุ่น บ่ล่อ บ่ล่อแม่กับน้องนี่จ้ะ ส่องยามไฟกับส่อง สิได้แนมเห็นถนนเขายาง สิบ่ได้ตกคลอง <laughs> ส่องขอบทาง ส่องไฟรถก็สิเห็นจ้ะ เจ้าก็สิผ่อน บ่ขับไวเลยจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่ ลูกชาย หมอกก็สิแนมบ่เห็น <laughs> ลูกชาย อาเซน สายยาดิบ วันไหนอากาศเย็น เย็นมากๆ รัตนากะสิทำไฟอุ่น ทำอุ่นบ้าน แล้วก็เปิดเครื่องอุ่นบ้านจ้ะ ถ้าบ่อุ่น ก็มีที่ทำอุ่น แล้วก็ทำไฟอุ่นห้องนอนลูกก็มีจ้ะ ยามมื้อ ยามคืนหนาว มันเย็น ลูกๆ ก็เปิดจ้ะ พอลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้ว นากลับไป นาก็ปิดจ้ะ ค่อยเปิดระหว่างลูกๆ สาวนอนจ้ะ ยามคืนมันเย็น นาก็ต้องเปิดที่ทำอุ่นไว้ในห้องเพิ่นเปิด ถ้าเพิ่นสิขึ้นไปนอนเนี่ย ก็เปิดไป เปิดไว้ก่อน มันก็สิอุ่น อันนั้นก็ทำไฟอุ่นบ้าน เดี๋ยวก็สิไป สามีก็สิไปเอาไม้ ซื้อไม้เตรียมไว้อีกจ้ะ มื้อใดล่ะลูก ฮาโลวีน
Om en vecka.
เออ En vecka ก็ฮาโลวีน เออ แม่ก็สิได้ไปรื้อหาตุ๊กตาฮาโลวีนมาประดับ เออ แม่สิมาติดพี้ หน้าบ้านขอบทางฮาโลวีน เออ ไปซื้อไฟมาประดับ ไฟฮาโลวีนไปใส่ แม่สิบ่ได้ซื้อใหม่นี่ ตอนย้ายบ้าน เก็บเก็บเก็บ ยัดยัด รถน่ะก็สิแนมเห็นได้อจ้ะ ไฟแสง เสื้อแสง ก็เขาเจ้าก็สิผ่อนรถ เจ้าก็สิผ่อนรถจ้ะ ลูกชายคือกัน ชะลอขับช้าๆ จ้ะ หันสกาอะไรลูกก็มีอยู่จากตะวันมัน บ่ค่อยเย็นก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ใส่ <coughs> พูนน่ะมึงดิ่มมาอีหล่ามึงดู ขาวจุนพูแนมก็บ่เห็นเฮียนเพื่อนบ้าน <laughs> เออ แนมสิบ่เห็นต้นไม้นั่นหรอก ให้อักเซนพุ่น ย่าง แนมก็สิบ่เห็นอักเซน เพิ่นย่างเพิ่นก็บ่รอแม่กับน้องหรอกจ้ะ เพิ่นย่างเพิ่น <laughs> อักเซนหน่อย อักเซนเอียดีด สาวเอียดีด บ้านเพื่อนบ้าน อันนี้ก็บ้านเพื่อนบ้าน หลังคาบ้านเพื่อนบ้าน <coughs> รถมา เจ้าก็สิสโลว์จ้ะ อยู่นี่ แม่นเขาเจ้าบ่ได้ขับรถแบบ วืดวาดวืดวาด คือบ้านเฮาเด้อจ้ะ สโลว์ได้เห็นคนเดิน ข้างๆริมทาง ก็ใส่สโลว์เด็กน้อยไปโรงเรียน ขับค่อยๆขับไป บุญนะมึงดิ่มมาเลยจ้ะแหนมก็สิบ่เห็นเฮียน ต้นไม้ เออ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาสาวเยียดีนี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย